สวัสดีนะครับ เช้าวันจันทร์ที่สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้ครับ มีกระบือเขาสนาม นะ พอได้เบิ่งอยู่นะครับ บักดอนมันซื้อกันนะเศร้าแปดห้าร้อย สูงประมาณร้อยสามสิบยาวได้ยาวนะครับ เนื้อแน่นนะครับ ได้ยาวเนื้อแน่นนะครับ เศร้าแปดห้าร้อยซื้อกันแล้วนะครับ แม่ลูก สาม สามหมื่นกว่านะครับแม่ลูกลูกตัวเมียสูงร้อยสี่สิบอยู่นะครับ สามสิบหกนั่นว่ะ อ๋อมีเด็กหน่อยเข้าสนามอยู่นะ สาวน้อยๆ ขนหยองๆ เด็กน้อยเด็กน้อยจักบาทนะครับ
ตัวน้อยนี่เปิดเจ็ดพันห้าค่ะ
เจ็ดพันห้า
ค่ะ
เด็กน้อยๆนะครับเจ็ดพันห้าร้อยสูงประมาณ
เจ็ดพันห้าต่อรองได้ค่ะ
เก้าสิบ นะเมตรหนึ่งนะประมาณนี้นะ <laughs> นะครับ
ควายน้อยหกห้าหกเดือนหกเดือน
สาวน้อยนะ ห้าหกเดือนว่านะครับ
ประมาณเอา
<laughs> ใหญ่ใหญ่เพิ่นจักบาท
ตัวนั้นน่ะแปดพันค่ะ
เอาแปดพันนะครับ มีเนื้อมีหนังแหน่นิดหน่อยนะครับนะครับ
ตัวนี้ตำนี้เพิ่นน่ะหางอมเทียน ยันว่าบ่บอกบุ
นะครับเอา
บางคนเพิ่นก็บ่ถือดอก หางดอกดอกเงินดอกทอง
ครับ เอา สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่เก้าสี่หนึ่งค่ะ
สี่เก้าสี่หนึ่งพี่น้องนะครับสนใจโทรมาสอบถามเด้อ เอาเด็กน้อย เปิดมา เจ็ดแปดพันวันนี้นะครับ สาวน้อยนะครับ นั่นเจ็ดพันห้านี่แปดพันนะ หน้านี่มีอ่างเล็กน้อยนะครับมีอ่างน้อยๆนะครับตัวดีอยู่นะครับ เอา หางติดขาวมาหน่อยนึงนะครับ พวกท่านมันหมานกันมันใดกันนั่น นี่นี่ สาวแปด พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์สายย่อนะครับ ควายแคระว่าซั่นนะครับสูงประมาณร้อยยี่สิบนะครับ ประมาณร้อยยี่สิบนะครับ ตัวดีอยู่เด้ ได้แขวไหมครับ บ่ทันได้แขวเลย ครับ
ในแถวนี้มีแนวหย่ำ
ไข่ใหญ่อยู่เนี่ยนะครับไข่ใหญ่อยู่นะครับ เอาตัวตนดีอยู่ประมาณร้อยยี่สิบนะครับ หน้าแก่แล้วนะครับนะครับหน้าแก่แล้วนะครับ เขาก็เริ่มจับเรียบเนี่ยแล้วนะครับแต่ว่าแขวพันโลนนะครับ
พันโลนเฮ็ดพอพันธุ์เลยไปได้
ครับ
เพื่อพอพัน มันเสื่องเป็นคือคนไป เก่งครับ
<laughs> ครับยังฟันน้ำนมอยู่นะครับ เปิดราคาแล้วไปไหนนะครับ
สี่พันห้าครับ
อ่าหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อยเป็นนะครับนะครับ พ่อพันธุ์สายย่อนะครับ
นี่นี่แม่ลูก
เอา อันนี้เอานี่
แม่ท้องแล้ว
ใส่นี่สายย่อหมด <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้สาว ใกล้สิผสมแล้วอันนี้
ใกล้จะผสมแล้ว
อันนั้นแม่แม่ม่าน
แม่ม่านครับ
แม่ม่านนั่นครับ ม่านน้ำกันหมดอันนี้อ้ายเพิ่นหมดนี่
อันนี้อ้ายเพิ่นครับ
อ้ายเพิ่นอันนั้นน้องน้องสาวอันนั้นอันนั้นแม่เพิ่น
เบิดครอบครัว <laughs> เบิดครอบครัวมานำกัน
<laughs> เบิ่งแม่เพิ่นก็ประมาณร้อยยี่นี่แหละพี่น้องครับเอาใหญ่เพิ่นจักบาทครับ
ใหญ่เพิ่นหมื่นห้าครับผม
สิบห้าพี่น้องครับแม่ม่านจักบาทครับ
แม่ม่านนั่นหมื่นสี่ครับ
หมื่นสี่พี่น้องเอามีมีแต่ร้อยหมื่นเลยเนาะหมื่นสี่หมื่นห้า <laughs> นะสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดหนึ่งศูนย์แปด
เจ็ดหนึ่งศูนย์แปดเป็นครับครับห้อยนัดเป็นอะไรครับครับหน้าโรงงานน้ำตาล
ห้อยนัดที่เรา พอขึ้นแล้วครับ
ครับก็ขึ้น
พร้อมการทับแล้ว
เอาหมื่นกว่าบาทร้อยหมื่นหมื่นน้อยๆหมื่นสี่ หมื่นสามหมื่นสี่โอ้ยนะหมื่นสี่หมื่นห้านี่ ครับ ครับขอบคุณครับ <laughs> มื้อนี้ นะเงียบครับบรรยากาศ มีแต่ถึกๆครับ นั่น มีบักอ้วนใหญ่นะ นะบักดอนบักดอนอ้วนเนี่ยได้ขาย นะบักดอนบักดอนใหญ่ได้ขายแพงกว่าหมู่มื้อนี้นะครับ อืม นี่นาหนามัน อันนี้ก็ หนาแบบเราเก่าแห้งแห้งนะครับ มื้อนี้บ่มีสายพัฒนาเข้าหรือบ่มีตัวงามเลยนะครับ แม่ลูก ตึงเกินนะครับมันตึงเกินนะครับ แม่ลูกสามหมื่นกว่าตึงโพดนะครับ มื้อนี้นะครับ โซน โซนกระบือก็เงียบๆเหงาๆนะครับโซนกระบือเงียบเหงา ครับฝนก็ตกด้วยฝนรินมาแต่เช้านะครับ ตากข้าวก็โอ้ เก็บข้าวนะครับหนีฝนอยู่ นะครับ ข่าวว่าฝนฮอด วันที่แปด วันที่แปดก็ยังมีอยู่นะครับ พายุยังเข้าอยู่นะครับ ฮอดวันที่แปด มื้อนี้ก็อ่อนครับ ราคาควายอ่อนอ่อน เดี๋ยวเบิ่งกันนะสาวน้อย สาวน้อยร้อยยี่สิบห้าบวกมันเป็นค่าจักบาท ได้มาจากสาวสี่สาวครับป๋าเบิ่งนี้ ไล่ละจักบาทนะครับ หมื่นเก้าพันห้าร้อยเป็นนะครับร้อย สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบนี่ นะครับ นะครับ เอาราคาเดียวกันเมื่อพี่น้องนะครับสิบเก้าห้าร้อย นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์สองศูนย์เก้า
ศูนย์สองศูนย์เก้า สี่สาวนะครับ ราคาเดียวนะเอามีผู้หน่อยมาตัวหนึ่ง <laughs> สามสาวกับหนุ่มหน่อยตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวดีเลย โครงสร้างใหญ่นี่นะครับ เชิงการใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เป็นตะลุ่นอยู่นะครับ สวาบดีนะครับกล้ามเนื้อดีนะครับเล็บสวยนะครับ เล็บสวยนะครับสวาบแคบดีนะครับ หนุ่มนี่ก็รอดินะครับ นี่ สิบเก้าห้าร้อยค่าเดียวกันหมดนะครับ นะครับ นะครับ สิบเก้าห้าร้อยสิบเก้าห้าร้อยเป็น หน้านี่หน้านี่ดำๆติดมูลามาหน่อยหน้าตาแบบติดมูลามาหน่อยนึงนะครับตัวนี้นะครับ ข้อดีอ่ะสวาบใหญ่อยู่นะครับ ตัวนี้ติดมูลามาหน่อยนึงนะครับ เล็บสวยอยู่นะครับ บักผูน้อยนี่ก็ก้นก้นใส่ได้ ดากต้นดีนะครับ ไข่สองหน่วยนะครับ หางกับใหญ่เลยหางใหญ่หางแง่นะครับ ไข่สองหน่วยอยู่นะครับ นางนี่ขวัญจับดีนะครับสวาบแคบดีนะครับ พอใส่ได้นะครับ ต่อเบิ่ง ครับร้อยนี่แต่เก่าสองหมื่นขวบ ครับราคาลงวะราคาลงนะครับ อันนั้นหนามันแบบเราเก่าโพดนะครับ เพิ่นก็เปิดมาตั้งการสูง ตั้งการสูงไปนะครับ แบบนี้พ่อรุ่นนะครับเนื้อแน่นๆอ้วนๆนะครับ ทรงทรงมีนะครับ ทรงใดนะครับแบบนี้พ่อรุ่นอยู่นะครับ ช่วงนี้ราคาก็ อ่อนนะครับเริ่มต้น สัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกามานะครับมื้อนี้วันที่สามนะครับแอดมินหยุดนะครับหยุดวันที่หนึ่งสองนะครับ มื้อนี้ออกตลาดมื้อแรกของเดือนพฤศจิกานะครับ ราคากระบือก็ยังอ่อนๆนะครับ อ่อนๆ นะครับร้อยหมื่นสี่ หมื่นสี่หมื่นห้ามึงนะครับ แต่เก่าสองหมื่นห้าเนี่ยร้อยตัวผู้ร้อยนี่นะครับ